เบอร์ธงชัย
อ่ะฝั่งนู้นถ่ายเสร็จแล้วนะถ้าตอนจบถ่ายอีกนะเดี๋ยว โซดานะ
ไม่มีค่ะน่ารักเกินเนอะนุนิวพี่น่ารักไหม
อ่ะเมื่อกี้บอกจะกลับแล้วนี่ นุนิวการพูดโกหกเป็นเรื่องไม่ดีนะลูก
นุนิวหนูไม่ได้โกหกหนูบอกพี่เขา
ดูนะ
<laughs> ตอบยังไงดี
ถ้าไม่โกหกก็ต้องพูดเลย
พี่ซี
ไม่โกหก
อะไรครับ
ต้องนุนิวน่ารักปะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้เราซ้อมวิ่งไว้แค่ไหน
ผมซ้อมวิ่งระยะสั้นครับ
เออ
ระยะลาบด้วยไม่ขึ้นลง
เออ
แต่ในเรื่องอาจจะต้องวิ่งขึ้นลงเยอะครับ
กิ้งเลย
มันน่าจะเป็นซีรีส์ที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาถูกไหม
จริงๆผมว่า
อ่ะเฮียเอาเมื่อกี้เฮียเริ่มแล้วเฮียก่อนเฮียก่อน
เฮียเริ่มแล้วเฮียลืมละ
เอ้า ก็แล้วเมื่อกี้หนูจะพูดอะไรนะ อ๋อก็เรื่องนี้จริง ๆ รู้สึกว่าซีรีส์ในซีรีส์เรื่องไหนก็เหนื่อยหมดเลยครับแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีเรื่อง ความเหนื่อยด้านแบบ การขยับตัวเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามีวิ่งด้วยแล้วก็มีแบบอาจจะต้องมี ฟาดฟันกันบ้างครับใช่จะเป็นเรื่องนี้ที่เหนื่อยเพิ่มขึ้นมา
หนูต้องแบบไปฟิตร่างกายให้วิ่งแบบ เราจะได้วิ่งได้นานๆ
ก็เหมือนเดิมแบบนี้
<laughs> ก็ถ้าเป็นผมไม่ฟิตครับ เพราะว่าเราจะเก็บ
เฮียวิ่ง
ก็ เรามีเพื่อนวิ่งด้วยให้เพื่อนวิ่งไปครับเราก็ถ้าเรายอมเราก็เป็นซอมบี้แค่นั้น
ไม่แต่ในบทไงลูกในบทเขาไม่ให้นักแสดงคิดไงเปล่า ถ้าเราวิ่งเราต้องวิ่งไงลูก
ของผมไม่ฟิตครับเพราะว่า เวลาที่เราวิ่งในซีนมันจะมีความเหนื่อยครับถ้าเกิดว่าเราฟิตไปก่อนความเหนื่อยนั้นจะหายไปเราจะดูแข็งแรงเกินครับ
อ๋อมันจะดูแข็งแรงเกิน
มันจะดูไม่จริง
มันจะไม่จริง
ไม่แล้วหนูไม่คิดว่าถ้าหนูไม่ฟิตมาก่อนแล้ว
เพื่อที่ต้องวิ่ง
หนูว่าวิ่งไม่ได้อะ แล้ววิ่งไม่ไหวแล้วโดนกิน
ก็โดนกินเลย
ไม่ก็อาจจะให้ซอมบี้วิ่ง slow หน่อย ได้ปะ
ใช้ระยะภาพช่วย
ก็คือมา5คิวมาคิวแรก
ใช้ภาพช่วย
สุดท้ายแล้ว
เปลี่ยนบทเอง
ของพี่ซีเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็โอ้โหเวิร์กช็อปกันเมามันมากครับผมเราก็มี acting coach แบบว่าแบบเฉพาะทางมาด้วยการเคลื่อนไหวหรือว่าด้วยความรู้สึกของตัวละครครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่วิ่งหนีซอมบี้ครับมันมีอะไรหลายรสชาติมากแล้วก็บทแต่ละตัวละครเนี่ยมันลึกซึ้งมากครับผมซึ่งส่วนตัวที่เรารู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเพราะว่าสถานการณ์มากกว่า เพราะว่า แค่เราอยู่ตึกอยู่สมมติอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีซอมบี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่ในจิตสภาพนั้นตลอดเวลาถึงเราจะไม่มีบทพูดหรืออะไร หรือก็ไม่แพนเราก็ต้องอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลามันน่าจะเหนื่อยตรงนั้น
อย่างเมื่อกี้พี่เวียพี่ป๊อกเขาบอกว่าพร้อมเต็มที่เลยเขาแบบเซอร์ไพรส์มากที่ได้ร่วมงานกับแบบ
โอ้เซอร์ไพรส์มาก
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ รู้สึกว่าน่าจะเซอร์ไพรส์มากกว่าที่ <laughs> พี่เวียพี่ป๊อกอาชาวด้วยครับ เพราะว่าเราก็ผมยัง คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงหน้าใหม่อยู่ครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นมาไม่กี่เรื่องเองครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงอยู่แนวหน้าของประเทศเลยระดับต้นๆเลยครับ ก็ดีใจครับ แล้วเมื่อกี้ตอนที่บวงสรวงอยู่ได้คุยกับพี่ป๊อกพี่เวนิดหน่อยครับรู้สึกว่าพี่ๆเขาใจดีจังเลย
ใช่เขาบอกว่าให้หนูถามเขาได้เลยว่าถ้าหนูติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแอบกลัวโดนดุเหมือนกันครับ
กังวลใครกังวลใคร กังวลใคร
ใครล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาดุหรือเปล่าตอนทำงานครับ
ไม่ดุพี่เขาน่ารักใช่หรอ
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ใช่ พี่เขาน่ารักหนูปรึกษาได้เลยถามพี่ซีดิพี่ซีไปร่วมงานกับต่างค่ายเยอะเลยใช่ไหม
ส่งพี่เวียกับพี่ป๊อกยังครับผมแต่รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับผม
อ่า เออ
เวลาใน part การทำงานแต่ละคนก็จะแบบตั้งใจทำงานก็จะมี feel ในการทำงานของแต่ละคน
อืม
แต่รู้สึกว่า
อืม
ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าได้ร่วมงานด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับผม
จริงๆพี่ซีกังวลไหม
กังวล
กังวลพี่เวียหรือพี่ป๊อกเพราะด้วยความที่เขาเป็นนักแสดง
ผมกังวลนะเอาจริงเพราะว่าเราเจอนักแสดงแบบว่ารุ่นใหญ่มาเยอะมาก ซึ่งพี่เวียพี่ป๊อกแบบว่าโอ้โห เป็นแบบตำนาน legend เลยก็ได้ครับผมเรารู้สึกว่าการที่เขาจะรับเล่นสักเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่เขาพูดในวงว่า เพราะว่าบทมันน่าสนใจจริงเขาเลยรับ แล้วก็รู้สึกว่าบทมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาอยากจะเล่น
อืม
และสิ่งนั้นก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกัน เราก็อยากทำให้ออกมาให้ดี แล้วก็ ทำให้เต็มที่เหมือนกันครับผม
อืมอืม
เราได้เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อ่ะ
เดือนนี้แล้วครับ
เริ่มเดือนนี้ครับ
เดือนนี้แล้วครับผมใช่
ใช่อีกไม่นานก็เริ่มแล้วครับภายในเดือนนี้เลย
อืม ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
อืม
อยากรู้ว่าคิวแรกจะเป็นยังไง
อ่า
แสดงว่าซีรีส์คู่ของเราเสร็จไปแล้ว
จริง
อ๋อซีรีส์คู่ยังครับซีรีส์คู่จะเป็นหลังจากซีรีส์คู่จะเป็นหลังจากเรื่องนี้
เออ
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 ใช่
ก็เอาอันนี้ก่อน
มันเลื่อนอีกแล้วเหรอหรือว่าไง
อ๋อจริงๆวางแผนไว้ว่าถ่ายปีหน้าตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ใช่เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มถ่ายซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ
ส่วน Zomvivor จะถ่ายก่อน
เออ
ใช่ จริงๆเราก็วางแผนแล้วแล้วก็เตรียมตัว ครับผมเพราะว่าอยากได้แบบว่าบทที่ดีที่สุดแล้วก็แบบ process การซ้อมการเวิร์กช็อปมันต้องเยอะมากขึ้นครับผมใช่
อืม
อยากให้ออกมาดีที่สุดอย่างที่ทุกคนบอกเลยว่า ไม่ต้องรีบ
เออ
เราจะค่อยๆประดิษฐ์และทำสิ่งนั้นออกมาให้เป็นแบบ masterpiece มากที่สุด
นี
นี่
่
ฮะ
คำคมวันนี้
เอออ่ะ
คำคมวันนี้
เออยังไงนะ
ครับ
ถ้าไม่หนีก็ตาย
เออถ้าไม่หนีก็ตายมันเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้นิ้งพูดอีกอย่าง
อะไรนะ
<laughs> เหรอ เมื่อกี้พูดอย่างเหรอ
เมื่อกี้นิ้งพูดอีกแบบหนึ่ง
พูด
เออ
พี่นิ้งเมื่อกี้พี่นิ้งพูดอะไรสักอย่างยาวมากแต่คมมากแต่จำไม่ได้แล้วครับ
เออ แต่เฮียเปลี่ยนเป็น
ถ้าไม่หนีก็ตาย
เอองั้นเราเอาเป็นสโลแกนนี้เลย
ใช่ ถ้าอยากรอดก็วิ่ง
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเออ
<laughs> อ่ะรวมกันถ้าอยากรอดก็วิ่ง
ไม่เป็นไรฝากแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาอยากได้แบบไหน
เอออยากได้แบบไหนให้ตอบตรงนี้
อยากได้แบบไหน
ประกวดชื่ออะ
ได้เลย เออนะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งหนูนิวปล่อยเพลง ชื่อมาแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะเออ
เอ๊ะวันนี้พูดได้แล้วครั้งก่อน spoil ครั้งก่อน
เอ๊ะ
spoil แต่ถ้าแล้วมันแบบ
เออ
มันคันปากมากเลยมัน
มันอยากพูด
อยู่แบบมันอยากจะเอ๊ะ
เออ เออ
มาแบบนี้แต่วันนี้เอ๊ะได้แล้วปล่อย
เออแล้ววันนี้หนูเลยจะร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อน
เอ๊ะ
เออเออ
เดี๋ยว
เหมือนจะรู้จักปากเฮียแล้วต่อคำต่อไปอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้เฮียกำลังจะพูดแล้วนะ
ผมร้องให้ฟังก็ได้
เออ
เอ๊ะ
เฮียไม่ได้เพลงเขายังไม่ปล่อย
E X X
เพลงเขายังไม่ปล่อย
เฮียบอกเออีเอกเอก
เอ๊ะไม่น่านั่งไก่
อันนั้นไก่
นั่งไก่
แต่จะบอกว่าเอ๊ะในเพลงก็เป็นโน้ตนี้เลยครับ เอ๊ะ
อีเอเอ
เอ๊ะ
ไม่เอ๊ะ ไม่มีเอ๊ะ
หนู
เฮียขอโทษ
ได้ไหมเรื่องราวมันเกี่ยวกับ
ทำไมต้องเอ๊ะ
เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คอนเซปต์ที่ปล่อยไปแบบมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอแล้วทุกคนจะสังเกตว่ามันเป็นสีชมพูหมดเลยครับก็เพลงนี้เป็นแบบคอนเซปต์น่ารักน่ารักมากๆเลยครับเป็น feel เหมือนแบบ spoil ว่าเกี่ยวกับความรักครับใช่เป็นความรักที่น่ารักเป็นเพลงที่ทุกคนสามารถเปิดฟังได้แบบเพื่อ set mood ในตอนเช้าได้เลยครับถ้าสมมติอยากให้เช้าวันนั้นเป็นวันที่สดใส
เฮ้ยดีอ่ะ
เปิดฟังเพลงนี้ก่อนครับหรือเผื่อทุกคนระหว่างวันทุกคนอาจจะแบบไปเอ๊ะ
เอ๊ะ
เซตโดยไม่ต้องใช้ mood เนาะ
ไปเอ๊ะ ไปเอ๊ะในระหว่างวันได้แต่เพลงนี้มีประโยคที่รู้สึกว่าพี่แทนได้แบบจริงๆดีใจที่พี่แทนลิปตามาแต่งให้เลยครับแล้วก็มา featuring ด้วยนิดหน่อยด้วยครับใช่พี่แทนแต่งเพลงแบบรู้สึกว่าจำง่ายมากๆเลยแล้วก็มีบางประโยคที่รู้สึกว่า
เอ๊ะ
มันแบบมันเอ๊ะ
เดี๋ยวคำว่าเอ๊ะจะหลอนกับหัวทุกคนอีกนาน
แต่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้แล้วเฮียมีโอกาสได้ฟังยัง
ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับผม
เราไม่เป็นคนคนแรกเลยเหรอ
ผมบอกเลยอันนี้พูดได้แหละ
เจ้าของ
เฮียเป็นคนคนแรกเลยเหรอ
อันเพลงนี้ไม่ได้เป็นคนแรกครับผมแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นครับ
อุ้ย
ที่มาของคำว่าเอ๊ะเหรอ
ที่มาคำว่าเอ๊ะ
เพราะว่านุนิวปูไว้ว่าจะเป็นความรักและเละเลยเหรอ
มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้น
เอ๊ะยังไม่เละครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไม่เละ
โตพันน่ะ
พี่ตื่นเช้าลิ้นพัน
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไงต่อ
เฮียว่าไงนะเฮียว่าไงนะ
เฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นแน่นอนยิ่งกว่าที่ทุกคนคิด
MV น่ารักมากเลยครับ
เฮียได้เป็นพระเอกไหม
ไม่บอกครับ
เอ๊ะ
ไม่ได้เตรียมกันเลยอันนี้
คนนึงไม่บอก
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เฮียครับแต่ว่าน่ารัก
หนูเล่นเป็นพระเอกเองเล่นกับตัวเองก็ได้เพราะหนูก็หล่อนี่ร้องแล้วก็เล่นกับตัวเองไง
ไม่เอาเหงาครับมีคนเล่นเป็นเพื่อนมีคนเล่นเป็นเพื่อนครับ
มีคนเล่นเป็นเพื่อนทำไมถึงไม่ให้
จริงๆอยากให้เขาเล่นเป็นพระเอกสักหนึ่งเรื่องไหมใน MV
ผมไม่เคยคิดเลยนะเรื่องนี้
เพราะเราไม่เขาออกมาหลายซิงเกิลไม่มี
300,000มาหนู
ค่าตัวแพงหรือเปล่า
300,000
พี่ซีฟรีได้ไหม
ฟรีเหรอ
ฟรีให้น้อง
เราเป็นเจ้าของค่ายนะ
ก็ต้องมีอะไรแลกครับถ้าไม่ได้เงินก็ต้องได้อย่างอื่น
หนูมาหนูจะอะไรแลกเฮียดี
ไม่เอาหัวหมูที่หนูถือมาไม่เอา
หัวหมูหนูเอาหัวหมูกลับบ้านเหรอวันนี้ลูก
เมื่อกี้ถือมา
ประเด็นเปลี่ยนเลยนะแป๊บนึงพี่ขอถามเอาหัวหมูไปทำอะไรอ่ะ
เฮียมองหน้าไม่ออกเลยว่าหน้าหนูอยู่ตรงไหน อันนี้หยอกหยอกหยอก
เมื่อกี้แบบตอนที่เขาแจกกันผมก็หยิบหัวหมูมาแล้วอ่ะ
หนูหยิบผลไม้ไม่ทัน
อย่างอื่นสับปะรดไข่
ก็ยังไม่เคยเห็นใครหยิบหัวหมูก็เลยลอง
หนูก็เลยลองหยิบหัวหมู
หิ้วมาให้
เอ๊ะเลย
ไม่ได้ให้หรอกครับเพราะว่าไม่น่าจะมีคนแบกกลับ
ก็
เลยเอ๊ะแฟนคลับก็เอ๊ะ
เอ๊ะก็เลยไปซื้อเพลงแล้วหนูก็เลยจะหัวหมูให้เฮียเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมาเล่น MV
นี่เอาไหมเดี๋ยวหนูไปหยิบให้
<laughs>
เอาหัวหนูดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
จริงๆจริงๆนุนิวอยากให้เขามาเล่น MV บ้างไหม
เออ
ก็ จริงๆ แล้วแต่เฮียแหละครับแล้วแต่เฮีย
เออ
ยากยาก
ได้หมด
อ่า
นี่เป็นคนชอบเล่นเป็นเล่น MV อยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาส
เออ
ติดต่อมาได้เลยครับผม
ติดต่อก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วติดต่ออะไร
ก็บอกเขาที่บอกเลย
พี่ซีติดต่ออะไรอยู่ข้าง
อ๋ออยู่ข้าง ไม่เผื่อมีใครใครนอกดูอยู่ก็สามารถติดต่อได้แต่หนูว่าขอสักเพลงหนึ่งก็ได้
อ๋อไม่แต่มาเล่นให้น้อง เอ
อ่า
เพลงที่4
อ
5ได้เอาเพลงที่10ก็ได้วันเกิดเฮีย
หรือว่ามันต้องเป็นเพลงรักแค่ไหนมันถึงจะต้องให้เขามาเล่น
อ่า อาจจะเป็นเพลงตลกก็ได้ครับ <laughs> เราเล่น
หน้าเฮียตลกเหรอ
ไม่เราเล่นเพลงตลกด้วยกัน แต่แบบจริงๆก็อยากให้เฮียมาเล่นด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงไหนเหมือนกัน
เออ เออแต่เอ๊ะไม่ทันละ
แต่เอไม่ทันครับ
ไม่ทัน
แสดงว่านุนิวคือ
เอ๊ะผมไม่ไหวฮะผมดูจาก MV แล้วแบบ
เราดู MV เราด้วยเหรออุ้ยเราเป็นคนทำคนแรกจริงๆของจริงเราเนี่ยพี่ซี
อ๋อผมอยู่ในก็ผมบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
อุ้ยแล้ววันนั้นเราไปทำไมทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปเป็นพระเอกเราไปเฝ้าน้องหรือว่าไง
เออวันที่ถ่าย แหละ ไปแต่งหน้า
ออกไปจากหน้าที่กอง
แต่เห็นฮะแต่เห็น
จริงๆถ้าเอาเขามาเป็นพระเอก MV สู้ค่าตัวเขาไหวไหม
ฟรีผมฟรีฮะ
ออกปากแล้วนะอยู่ใน YouTube นะ
เออเอาพูดแล้ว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 
ฟรีผมฟรีจริง
เออ
ฟรีจริงแต่ก็แล้วแต่หนูจะให้
หนูนิวได้ยินแล้วจีบเลย
แต่จริงๆผมไม่ได้เป็นคนจ่ายอยู่แล้ว
<laughs> เออจริง
แต่ถ้า
แต่หนูจะจ่ายก็ได้ไง
แต่จ่ายได้อยู่แล้วถ้าเฮีย
เออ
ครับ เพราะว่าผมให้ไปผมก็เอากลับมาอยู่ดีครับ
เออ
เฮียก็
มันแลกคืนอ่ะมันซื้อแหวนให้อย่างเงี้ยซื้อแหวนคืนกลับมา
เออ
แล้วคิดในใจโอ้คุ้มละเฮีย
เออ เออเอาฝากเพลงหน่อยจะได้ชมจะได้
ฮะ
จะเอะกันแหละ
ฟังกันละ
ครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับปล่อยชื่อเพลงไว้แล้วเรียบร้อยครับก็ได้พี่แทนลิปตามาแต่งเพลงให้แล้วก็ featuring ด้วยนิดหน่อยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนรอฟังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกหลายๆวันเลยก็จะค่อยทยอยปล่อยคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์มาครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีปล่อย
อืม
teaser ด้วยเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยววันที่ 13 ธันวาคมนี้ตอน 6 โมงเย็นเราฟังพร้อมกันครับทาง DMD Music
กับ
ครับ
อ่า
เพลง
เพลง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ถ่ายรูปจ้า
ขอบคุณครับ
ครับ ร้อนไหมฮะร้อนไหมฮะอยู่กันนานมาก
โอ้ยขอบคุณที่อยู่รอมากๆเลยครับตากแดดทุกคนเลย
ขอบคุณมากเลยฮะ อย่าหลับนะฮะอย่าหลับไม่เอาไม่หลับ
insert ก่อน insert ก่อน
นั่งหลับ
กล้องแดง
กล้องแดงกล้องแดงกล้องเดิมวันนี้เก่ง